โอ้มาอีก2วายมาแล้วมาแล้วนี่ ฟาดไปเลยจุกๆมาค่ะตามมารัวๆตามมารัวๆทุกคนก๊อกก๊อกก๊อกก่อนชมคลิปนี้นะคะฟังหมวยนิดนึงนะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคนต่อไปก็รับชมความสนุกสนานจากช่องอมวยช่วยเบ็ดได้เลยจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ส่งต่อความปังปุริเย่กันต่อเลยนะคะในช่องอมวยช่วยเบ็ดกับเกม Mahjong Way 2ในวันนี้บอกเลยว่าบวกจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้วันนี้น้องหมวยก็จะพาเพื่อนๆมาปังปุริเย่กันต่อจ้า เอาละค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ดูหน้ากติกาเกมตรงนี้เรียบร้อยแล้วตามน้องหมวยมาได้เลยมาค่ะวันนี้ขอ max bet จุกๆไปเลยนะจ๊ะ 1,000 มาค่ะทุกคน turbo spin แล้วก็จวดจ้า โอ้โหมารอลุ้นกันเลยวันนี้จะปังปุริเย่ขนาดไหนทดสอบกันหน่อยวันนี้ bet แบบคนใจถึงพึ่งได้นะจ๊ะแม่จ๋าไปเลยค่ะ spin ไปเลยรัวๆจัดหนักจัดเต็มกันหน่อยวันนี้เป่าหนักนะคะทุกคนมาเลยค่ะไปค่ะโอ้โหมาอีก 1,200 ขอจุกๆหน่อยนะจ๊ะ ไหลมาเลยจ้ะไหลมาเลยจ้ะโอ้โหยาวไปยาวไปทุกคนนี่1วายสวยๆได้มา 1,100มาแบบได้นะแต่ได้อยู่มาเลย ยาวไป กรุบกริบค่ะกรุบกริบ 1,200 เบาๆ ไปค่ะยาวไปยาวไป ตอนนี้นะคะก็โอ้โหทุนหดทุนหายไปแล้วนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปมองตรงนั้นอย่าเพิ่งไปมองจุดนั้นนะทุกคนเล่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมันจะมีจุดนะคะจุดพลิกผัน ลองดูทุกคนหมวยลองมาแล้วหลายวิธีนะจ๊ะ มันจะปังแน่นอนนะมาค่ะ ไปจ้ะ ขาดอีกหนึ่งแดงทุกคนเกือบเข้าฟรีเกมแล้วจ้ะ ยาวไปยาวไปทุกคนสปินไปเลยเรื่อยๆนะคะ ยังไง ยังไงจ๊ะ มาหนึ่งค่ะมาหนึ่ง น่ารักเกินไปไหมจ๊ะ100เบาๆทุกคนโอ้โห ยาวไปจ้ะยาวไป สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องน้องหมวยอยู่นะคะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ทริคดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ้างนะจ๊ะลองมาเล่นเกมนี้แล้วปังขนาดไหนอย่าลืมบอกเทคนิคความปังให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะอย่าอุบอิบนะจ๊ะมาค่ะมาค่ะ300เบาๆ300เบาๆมาแล้วทุกคน2วายโอ้เสียดายตัวเชื่อมได้ไป800มาค่ะมาค่ะ600เบาๆทุกคน มาอีกหนึ่ง ตัวเชื่อมมาแล้วจ้ะตัวเชื่อมมาแล้วจ้ะ จัดไปสิคะจัดไปสิคะ มาค่ะ มาค่ะ ไปให้สุดนะคะเราอยู่ที่ 16,600 ไปต่อสิคะจะรออะไรมาค่ะตามทุนคืนก่อนนะจ๊ะตอนนี้ไปค่ะยาวไปยาวไป1 วายมาแล้ว1วาย300เบาๆ สปินไปจ้ะสปินไปจ้ะ ตัวเชื่อมแบบน่ารักกรุบกริบนะคะทุกคน นี่มาแล้วจ้า เข้า free game ไปเลย สตาร์ทไปเลยจ้ะจะรออะไร มาเลยมาเลย ไปให้สุดนะจ๊ะไปให้สุดวันนี้ขอจุกๆหน่อยนะจ๊ะพี่มังกรทองอู้หูเริ่มต้น3วายสวยๆยาวไปจ้ะยาวไป ได้ไป 6,700 7 รอบที่เหลือว่าไง ว่าไงจ้าว่าไงจ้าโอ้โห มาจ้ามาจ้า อีก5รอบ ทุกคน โอ้มาอีก2วายมาแล้วมาแล้วนี่ ฟาดไปเลยจุกๆมาค่ะตามมารัวๆตามมารัวๆทุกคนตอนนี้กำไรแล้วจ้ะพี่จ๋า ปังไม่ไหวทุกคน mega win 44,900 โอ้โหตามทุนคืนไม่พอได้กำไรมาเน้นๆเลยจ้า ยังไงล่ะคะมาอีก2วายทุกคนไปค่ะไปให้สุดไปให้สุดได้มาอีก 3,400 2 รอบที่เหลือ ยังไง ยังไงคะโอ้โหรอบสุดท้าย ส่งต่อแบบเบาๆอีก1กลุ่ม300อู้ทุกคนใจหายใจคว่ำ total win ไปเลยจะ 55,300 เรียกทุนกลับมาไม่พอฟาดกำไรไปอีกหมื่นกว่า OMG ทุกคนปังไม่ไหวเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็จุใจแล้วยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอาหมวยช่วยเบ็ดไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนว่าน้องหมวยจะพาเพื่อนๆเบ็ดปังอลังการขนาดไหนห้ามพลาดนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ